ทำแบบเป็นซี
เออ
เบิดแก้ว
อีหลุด
เป็นหยัง
ครับ
ใส่
มันมีบอก มึงหันไปบอกมึง
ลูกสาวมาทางนี้
อีห่าเนี่ยมึงกูสู
มันจะใช่เหรอ
มึงมาใส่เล่นไม่ดีจีอีดอก
ผู้ชาย
แตงไปไหนมา
เกณฑ์นี้เบาพื้นเขาได้มัน
อีห่ามึงสาวมาจากพุทธิยาเอิ้นอีกระเทยน้อย
เป็นจังไหนแม่
ค่อยกูมาแข่งดอก ยุย
เป็นหยัง
หมูเขาจะคำมึงสิเด้
คำหยัง
เล่นโทรศัพท์หมูเขาจะคำแบบมึงสิ
เบิดแก้ว
อีหลุด
เป็นหยัง
ครับ
ใส่
มันมีบอก มึงหันไปบอกมึง
จะเป็นผู้ละคนปวดแขน
อัตโนมัติถ้าพวกเราคนปวดแขนเขาจะแบบสิอีหลุดบอย
ตีป่ะไหม
อีหลุดบอย โอ๊ย
แม่ เจ้าคือยุคขอป้ายทะเบียนรถข่อยเลย
ไอ้หยัง
ข้าง
เอา
โอ้อันนี้อยู่จะโซนบ่
นี่ป้ายทะเบียนรถฉันนั่นกรอบมันกรอบป้ายทะเบียน
เห็นไหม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 ลูกเห็นไหม
อหย่าง
ป้าดก็เป็นผู้อื่นเขาปวดแขนละหน่อย อีหนวดอุ้ยท้องจังเดือนละหำอุ้ยกูอิจฉามึงมีแนวคำ
นี่ดิ
โอ้โห
แต่ว่าเจ้างามก็ป้ายทะเบียนรถข่อยเรื่องหน่อย
เขินนะมัน
บ้าง
เขิน อ๋อมึงมา บนหัวพญานาคนี่บักกอกนนน
มันหยองแห้งเลยมัน
มึงจะเมาด้วยคนนี้
มาอย่างกูกินสไป
เอาสร้างของซื้อเลยกันซื้อน้ำซ่าละปะสู
แม่เบิดแก้ว เบิดแก้ว
ในปากคุณมาเดี๋ยวบอกมึงกัน
คนติดตามเป็นอัน คนอันแชร์คนเบิง4 ล้าน 3
บังอย่างคะ
คุยโทรศัพท์
คุยกับพาย
คุยกับอันพี่ก๊อตนั่น
ก๊อต25
เออ
ฉันไม่ชอบ25
ไพบูลย์
ทีละสามบอก
เออ
แน่
มีแต่คนว่ามากมีแต่คนว่าไปติดตาม ฝากมองติดตามแน่
ฝากช่องเมลี่เธอหามาแล้วฉัน
ขึ้นละขึ้นละ
ฉันนี่คือพระ
เอา
เอาไปผ่านพี่มึงเพิ่นเด้อ
ฉัน
แบนเด้อช่องนี่
โอ้ยยุยยุยโอ้ย โอ้ยยุย
เสื้อสอง
แล้วเห็นไหนนั่นมันเปื่อยเป็นว่า
ฮะ
เสื้อสองจะเมาบ่แม่
อุ้ยหนามคือยุยเปียเอเล่อยู่เหี่ยวเจ็บเจ็บอยู่
อันนี้จิรนันท์
แล้วสิวันนี้กินจะพาอันหนึ่ง พักตัว
อันนี้ยุยจิรนันท์อันนั้นเด็ก
เด้อแม่มือเนี่ยครับ
เอาขอบคุณ FC ขอบคุณ FC
ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็ ชอบคลิปที่เมลี่คุยกับพี่ก๊อต25 เพราะว่าพี่ก๊อตจะไม่คุยกับเมลี่แล้ว เพราะว่าพี่ก๊อตรอนานตั้ง 90 นาที พี่ก๊อตก็เลยได้แฟนใหม่แล้วมั้ง แต่ว่าเมลี่ไม่แคร์นะ เพราะว่าเมลี่ก็ได้คนคุยใหม่ พี่ไพบูลย์แมนยูบอก
เออ
พี่ไพบูลย์52
เดี๋ยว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  ดาราช่อง หูจะบอกคลิปเจ้าลูกน่ะเขาได้เงินจักบาท
ได้เท่าไหร่
กระถามที่แรก
ยุยยุย ผู้จัดการคะ นี่เป็นผู้กูเล่นผู้จัดการไว้นะเด้
เออส่วนตัวนะ
ผู้จัดการส่วนตัวค่ะ
ต้องเรียกค่าตัวว่าเราต้องดูตามยอดวิวว่าอัน
เออบ่เป็นอย่างอันงานรีวิวยังอยู่เดี๋ยวจะมาจ้างเมรี่ไปทาย
อ้า
พอดีช่วงฝนตกแม่ง
โอ้ยยุยยุยยุยโอ้ย
ยุยแล้วจะได้สามเดียว ก็เมาขังกันนี่
เอาเป็นบ้าจะมาเมาอีหยังฉันกินน้ำโคก
พวกเจ้าก็เจือดแท้
ถูกจืด
เอาขอบคุณ FC
ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่ชอบชอบพี่เมลี่นะคะถ้าชอบแล้วก็อยากได้เมลี่ไปออกรายการพระจันทร์เสี้ยวนะคะ
ติดตาม
แล้วก็ติดต่อมาหาผู้จัดการเมลี่ได้เลยก็คือน้องยุ้ยจิรนันท์โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยุ้ยยุ้ยได้นะคะ
ซีแล้ว แม่น่าจะตึงโบบ่แต่มันเค็งเลย
บ่เมียน
เป็นอย่าง
กูเข่งเห็นหน้ายุ้ยเหรอกูเข่งเพราะว่าหน้ามันยุ้ยยุ้ย อันซุ่มมองทางเทิงนี่บ่ว่าหยังแต่ว่าซุ่มลงมาทางล่างเนี่ยมันเห็นหนวดกูเขียวอะมองกูศูนย์เนี่ย
ใครไม่อยู่โทรหาเจ้าต้องโกนหนวดมาก่อน
ล่าสุดว่าหันน่ะอีตาโทรหากู
โอ้ย
แม่ อัน มาเงนหนูสีเด้อ
อันที่เขา
มาเงนหนูสีเด้ออันกูก็เลยว่า
อันนี้ก็หนา
แม่ขอ10 นาทีเด้อไปโกนหนวดก่อน ขอโกนหนวด10 นาทีแต่ว่าบ่แล้ว
เดี๋ยวลองสา
เขียวคือเก่า
หน้าอีตา
เขียวคือเก่า
เขียวยุ่ยยุ่ยเขียวเขียวกว่านั่นอัน
ถ่ายแบบมัดหัว
ดังแหมึงเห็นอยู่บ่พักดังแหนั่น
โอ้พระเท่าดีกว่าเท่าเท่าซะ
บ่เท่ามันลืมโพดอันนั้น อันนั้นมันลืมโพด
เอากับบตังด้วยกัน
ยุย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 
ยุยยุยยุยกันเลย
กูมักหม่องนึงโทรศัพท์อียุยหม่องใดมึงหูบ่ แฟด
มันเป็นอย่าง
ทายกูย่ามไหมนี่อย่าเปิดแฟดได้บ่
มันบ่เห็นมึง
ยุย อันนี้มึงเว้นนี่บอกทายเด้ยามมึงขึ้นนี่มักเปิดแฟดเปิดเปิดเปิด
กูถามมึงแน่มึงได้มาหากูบ่ยังมึงเว้น
ยุยยุยยุย
ยังไม่ได้มาเพราะว่าเขาไง
แลนเอาอยู่
ฝนตกเนี่ยออกดีวะ
เอา นะโม นะโมพุทธายะ นะโมสังฆายะ
มึงยังไงล่ะนะ
อ๋อยังก่อน
แต่
มึงสิไล่มดนั่นอย่าง
อย่าปาก อันนี้บนหัวพญานาคนะคะ บักกอกล้วน
อย่ามาวุ่นวาย
เบิ่งขาเบิ่งขา
คู่เกย์อะ
เบิ่งขา
เอ๊ะขี้เลียด
ตีต้อง
เพิ่นคือจังเพิ่นบ่เป็นแฟนกันเอาไว้บ่แม่นเฮ็ดคือจังเพิ่นบ่ได้พ้อกันโดนนี่พี่น้องค่ะ อยู่น้ำกัน 24 ชั่วโมง
46เพิ่ม
26บ่
เอาสมมุติว่าอีตาเป็นผู้ชายเห็นผู้ชายมา
เขาปวดหัวหนู
ลูกสาวมาทางนี้
อีห่าเนี่ยเมื่อยกูสูน
มันจะใช่เหรอ
ไม่ใส่เล่นไม่ดีจีอีดอก
ผู้ชาย
แล้ว
แตงไปไหนมา
นี่เมียเธอเกลูกมา
แตง
เกลูก
เกลูก
ใครเป็นเกลูก
เพราะว่าเกลูกมา
เกลูกอี
มึงเป็นเกย์ลูก
กูเป็นเกลูกอุ้ยกูซ่อมไม่ได้ดอกเกลูกค่อยกูบ่แข็ง
เอา
มึงเป็นเกย์ลูกบันเห็นกระเทยหน่อยมาอีนั่นกระเทยหน่อย
เออสมมติว่า
บ่สมมุติละอีลีหล่น
เออดีค่ะแล้วเออ
ขาอู้ขาคนขาจะบ่แม่นนี่
อันนี้ของกิน เอาให้เออเออ
เต็งนั่งนี่
ฮะ
อะไรนะ
เหยียบไปดิ
ตาหัว
เอาไหม
นั่งใกล้ๆพี่หน่อยดิ เต็ง
ตาลีตา
เด็ก
เนี่ยนั่งเนี่ย
ที่อะไรจะบอก
มาเนี่ย
ผู้ชายมา ผู้ชายมา
เต้เข้ามานั่งข้างในดิ
กระเทยหน่อย
มานี่ มานั่งรีเร็ว มึงจะมามา มา
ผู้ชายมา
เต้ง มานั่งใกล้เขาดิ มาเร็ว ขอหน้าหลังนะ
กระเทยหน่อย
มา อุ้ยพยาบาลจีดา
อย่าเนี่ย
พยาบาล
พี่ว่าจีดา
มานั่งเร็ว มานั่งนี่เร็ว
เกย์นี้เบาพื้นเขาได้มัน
เฮ้ยอีห่ามึงสาวมาจากเพื่อนจีอยากเอิ้นนี่กระเทยน้อย
เป็นจังไหนแม่
ค่อยกูมาแข่งดอก ทั้งเขาไปลุบหลุดกูศูนย์ เน่น
เมียเขายังไม่อีกแล้ว
ไผ่
ผู้ชาย
กูสาวมัน
โอ้ยเกน้อย
โอ้ยผมกูหลงเนี่ย
ลงแล้ว
เกน้อยหรือผู้ชาย
จูนสมองมาได้
เกน้อยหรือผู้ชาย
ผู้ชายก่อน
ผู้ชายเต้ง มานั่งกับเขาหน่อย
เอออันผู้ชายมากทีนี่
กับผู้ชายมาก
กับผู้ชาย
บอลหลงบอลหลงแต่ว่าสติอยู่
หัวนี่กูบอกเลยว่า
เออ
หัวดีที่สุด
เออผู้ชายมา
เต้ง
เออ
มานั่งกับเขา
เจหน่อยมาแบบนี้นี่
มานี่มา
เจหน่อยมา
มาแม่พี่จะทะลุทะลวงให้
ผู้ชายมา
เต้ง
เกน้อยยังมากับผู้ชาย
โอ้ย ว้าวซะ แข็งละอ่อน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  กูสูนกูเสียงนะ
เอาเขาต้องปรับสภาพอากาศให้มันได้คือจังหนาวเขาต้องห่มผ้าสิห่อน
สาววัดฉัน
ศูนย์คือขบูนี่แม่นปะ
น้ำถึงยิงไฟ
ว่าซื้อซะขั้นเห็นหนังสิเห็นจะได้กูกับลูกสาวว่าสัน
เดี๋ยวเดินฉันบอกผิดห่อนฉันต้องยิงไฟ
เอาห่อนคือฝิงไฟ
จากฉันบอกผิดมากันนี่
เอาห่อนกับฝิงแมนอยู่ขั้นเฮาห่อนเฮาต้องฝิงไฟ
เพื่ออย่าง
เพื่อความหนาว
มันยามหนาวจะหาฟืนยาก
แมนเพราะว่าย่ามหนาวนี่
เออ
บอกเลยว่า
ห่มผ้า
บอบ่ต้องห่ม
ก็จะมาห่ม
เอาเขาฟิงไฟไปแล้วเด้
ป้าดเจ้าคือสลัดเถอะแม่
เขา
ขัดต้นมนว่าฝนตกแล้วสิมันย่ามฮ้อนแม่งเมาว่าไม่กินตอนกินอย่างนั้น
ถ้าแตกมึงตัวอีเก๋กูสวนอีสาวกูเสียบมึงนะกินแม่งเมาไปกูสีเสียบมึงเลยละกูสวน
นี่
เอิ้นยังก่อนบ่บอกเอิ้นยังก่อน
ฮะ
เอิ้นยังก่อนอันจวัน
อันใด
ซับจวันลูกกันนะ
ไม่เห็นก่อนทะลุบ่
ทะลุเออทะลุ
มึงอยากถึงทะลุบ่หน่อย
เบิ่งอีหนึ่ง
เอาว่าทาย FC บ้านยุ่มกันบ่ยันโควิดบ่พะทาคนดราม่าฝากถึงแน่
ปิดแมสสิครับ
บ่ทันแล้ว
ท่าน
ก็อยู่ทัน
สิอยุ่มกันนะอีห่านี่ก็อยู่แต่เฮียนอีห่านี่ก็อยู่แต่อันนั้น
เรา
เราโอ๊ย
เอ้าอยู่อย่างเรา
เราจะได้เป็นเขา
โทษสิพ่อกันได้แต่ละเทีย
บ่แม่นมอดบักฮามึง
โทษสิพ่อกันได้แต่ละเทียพิษดังมายุ้ยมึงไปใส่มา อียุ้ยกับตัวกูอยู่แต่เฮียนอยู่แต่เฮียนเอามึงคือมาหากูได้ปะเนี่ยมึงคือว่ามึงอยู่แต่เฮียนมึงตัวกูแล้วมึงนี่นะ
มึงนั่นล่ะอยู่ตะเฮียนมึงมา
เอาพอ ตอนกูอยู่เฮียนกูกับปิดดังอยู่เด้อนี่ นี่
เออ
หนูลอกออก
ไปอย่าง
เอามาปิดดัง
ล่าสุดบ่มีฮอดรถพี่น้องอยู่เฮียนคักแน่บ่มีฮอดรถไปใส่
อยู่อีหลีอยู่คักๆแน่ๆนี่
มาหาหมู่หมู่ก็ได้ฮับเอา
ไปหาไปหาไปหาเพราะว่าเดี๋ยวบ่ได้เดี๋ยวส่งรถไปให้คุณแม่ไอ้อันคุณแม่ อันให้คุณแม่อันให้อ้ายพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลเพราะว่าบ่กล้าขี่แท็กซี่บ่กล้าขี่รถเมล์
หลานสุดหิวคอเลย
ว่าต้องไปโรงพยาบาลทุกวันนะจ๊ะ
ไปอย่างโรงพยาบาล
โอเคล่ะพี่น้อง
สวัสดี
ฝากช่อง
ฝากช่องเมรี่เทยฮามาแล้วนะคะ ขอบคุณขอบคุณ400 ล้าน
4 ล้าน
สี่แล้ว
สี่ ห้าจังหวัด400 ล้านเฮ้ย
โอสาธุ
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีจริง สวรรค์ดลบันดาลให้ฮอด400 ล้านวิว
เออ
นะคะ400 ล้านวิวฮอดบ่
บ่ฮอด
แต่ขนาดอยู่ยังมาบ่ฮอดเขาก็ต้องว่าบ่ฮอดนะ
เอา
บ่ฮอดบ่ฮอด
500 ล้านโอ้ยบ่แม่น20พอ
เออจะเป็นไปได้อยู่สัน
สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าฮอด400 ล้านวิวเมลี่จะฟ้อนอยู่ประมาณ3 มื้อ 3 คืน
เกหน่อยมา
เกหน่อยมานี่สิครับ
อ่ะให้ตีบนี่ให้ตีบ
โอ้ยติ๊บอีหยังเนี่ย
ให้ตีบ
เขาต้องไหวอยู่บ่เฮ้ย
บ่ไหวบ่ไหวกูสิอายุหน่อย
เอาอย่าไหวที่ละ
โอ้ย บ่ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรเพราะยุ้ยอายุเยอะกว่าเมลี่อยู่ 1ปี
อ่ะให้ตีบ
12 ปี
บูยุ้ย
อยู่อีกคน
<laughs> ขอบคุณนิรุยชาแนลนะคะอันนี้
ค่าแพมเพิร์ดยาย
ค่าแพมเพิร์ดได้อีทีต้องใส่แพมเพิร์ดระยะอยู่นะคะขอบคุณค่าแพมเพิร์ดจากนิรุยชาแนลนะคะ100 บาท โอ้ยพ่อแมนเติมศูนย์1,000 บาททวนนะคะ ขอบคุณนิรุยชาแนลนะคะเพราะว่า
ขึ้นละขึ้นละลืมละ
บ่แม่นยุ่ยกูฮอน
ขอบคุณข่อยแน่ข่อยท่วงซอยแล้วแน่
เออแค่นี้แหละ
ช่วงหยังก่อน
ท่วงคานวิว
อุ้ยยุยยุยยุย
เท่ากับแบ่งเครื่องกันสี่เครื่องกัน
สี่เครื่องสี่เครื่องอันขอบคุณหลายๆหน้ามึงเปื่อยคืออียุยแล้ว
อีหยังเอิญแต่ฉันยุยเอิญแต่ฉันยุย
โอ้ยอีสัตว์
ขอบคุณนิลุยชาแนลนะคะอันนี้ก็สิได้ค่าแพมเพิร์ดคุณยายนะคะ เป็นค่าแพมเพิร์ดโพดว่าช่วงนี้ไปใส่บ่ได้นะคะอยู่แต่บ้านน้องเย็นเหล็กก็ไม่อยู่แล้วนะคะลงกทมแล้ว
พี่น้องเอ้ยมันอยากพ้อข่อยมันกระโทรบอกให้ข่อยไปหับบ่แม่นว่ามันสิออกมาหาข่อยเด้
บอยอย่างพ่อมัว
กูถามแน่มึงขาดีกูขาลอย มึงขาดีกูขาลอยมึงสิกูมาหา
อีขาลอยไปหับอีขาดีพี่น้องคะ
เออ
อีขาดีไปหับอีขาลอย
อีขาลอยมาหาอีขาดี
ก็พี่แล้วเออ
เอาอีขาลอย
<laughs> มึงว่า
เอาอีขาลอยไปหับอีขาดีพี่น้องคะยอดมันมีรถแต่ว่า
เออ
มีงานก็เอิญเด้อเด้อ
เออแล้วมึงสิไปได้อยู่บ่
บออีขาลอยก็ต้องมาหับอีขาดีอีคือเก่าพี่น้องค่ะนะขอบคุณนิลุยชาแนลนะคะวันนี้ก็ได้ค่าเป็นเอิญมาสแตกเนื้อย่างอุ้ยบอกมันบอกมวนเอิญมากินเนื้อย่างเอิญมากินข้าวแล้วก็ยังมีแบบว่าค่าเป็นเบิร์ดให้คุณยายขอบคุณนิลุยชาแนลนะคะขอให้เพื่อนสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ตอนเปิดเรื่องนั่งมาดีตอนฝนตก พ่อคันเพิ่นออกงานมันต้องเป็นเรื่อง
ให้มูสุขภาพแข็งแรงให้ย่างให้แลนเร็วๆมึงย่างมึงแลนบ่ได้กูสิเกียร์มึงไปอีห่าจำมึงเอ้ย
ต่อแล้ว
กูบอกไปได้เดี๋ยวดิกูอยากมึงพากูลม
เอาอยู่ ไปกูสิพามึงลงทงหน้าผุดไปเลี้ยงงัวอยู่ผุด ไอ้มันขี่หลังงัวอีห่าหลอกแหลกกูศูนย์อีหน้าแดงไปใส่ขอบคุณนี่เอานี่ว่าจากใจมูนะคะ
เออ
เมื่อไหร่จ้ะ
ขอบคุณนิลุยชาแนลนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนะคะอันถ้าไม่มีนี่
ผมจากลงคลิปเนี่ยช่องได้สร้างรายได้ได้แล้วนั่น
มาเตือนแล้วกูอยากมึงด่ากูขอบคุณนิลุยชาแนลนะคะขอบคุณจากใจนะคะจะมาขอบคุณแม่นอย่างพี่น้อง โมแมนกูบอกอย่างหัวนะ
โอ้ย
โมแมนว่าจะมาขอบคุณไม่อย่างเพราะว่า เนี่ย
ลืมละลืมละสมองเสื่อม
ลืม
ไปแล้ว
โมแมนขอบคุณขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบคุณขอบคุณมากครับ
ไปแล้วเครื่องนึงเกียร์หน่อยมา เกียร์หน่อยมา
ขอบคุณมากครับขอบอันนี้ว่าอีเดียอันนี้มันเป็นเทศๆเลยขอบคุณนิลุยชาแนลนะคะที่ทำให้มีเพื่อนวันนี้แหละกะขอบคุณ เคลื่อนมาอย่าง FC ทุกคนนะคะผู้ใดมัก คลิป90นาที แชร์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 แล้วก็แชร์ให้มันถึง400ล้านวิวนิลุยสิพาไม่รีบไปกระโดดตึก
ไปพาไปเที่ยวทะเล
แมนมาโควิดเศร้าไปแมนมาถ้าว่า400เอา
เออ เออ เออ
400วิวกระโดดตึกตายทั้งสองทั้งกระโปรง
โมแมนโมแมนโมแมนว่าเอาฮอด400ได้บ่เฮ้ย
เอา40ล้าน เอา10 ล้านก็ได้เอา10 ล้าน
อีก 6 ล้าน
โอ้ 10 ล้านก็หอกละเนาะมันสิ5 ล้านละ
บ่เออเลยแล้ว
กูลบทุนได้นี่ไปเที่ยวทะเล
เอา ยุยยุยยุยบ่รู้บ่รู้ ถ้าฮอดหกเอา6 ล้านซะยุยเอามันแคบๆลงอีกจังหน่อยเนี่ยซะให้กูได้มี
โอ้ยกันจะบ้ากันบ่ต้องตั้งไว้ก็ว่าไปเลยปะ
อายุไปสักไปซะ
โควิดโควิด
โควิดบ่
เออ
โควิดท่าน
เออสิพาไปเที่ยวงานอยู่สิพาไปอยู่ทะเลนั่น
น่ะ
ไปดงบักอีนี่นะใกล้ๆนี่
โมเมน
เออแค่นี้แหละลาพี่น้องเถอะ
เออ
สวัสดีค่ะ เอาขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็
มันสั่งไงเนาะ เพลลี่แสงทอง Channel จ้า
ผัวแพรรี่แสงทอง Channel ค่ะ แล้วก็
นูซีชาแนล
ช้างน้ำ Channel จ้า
บอแมน
เฮ้ยอย่างไรเออ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเอาออกไหม
นี่
เยี่ยมจริงๆช้างน้ำ Channel
เยี่ยมจริงๆขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะคะตอนนี้จัก100 ล้านวิวแล้ว
ว่าจะคนหาอีดีด้วย
โอ้ย
จัก100 ล้านวิว
สีมาลอยล้านอย่าง
บอเข้าสิหอดอีกประมาณนับอีกประมาณ 2 ถึง
ไม่โดด
3 วัน
ไม่โดดตึก
2 ล้าน
อีก2 วัน
ตอนนี้มัน 4 ล้านกว่าตอนก็อีกประมาณล้านกว่าฮอด6 ล้าน
สาธุเด้อให้มันหอด10 ล้านภายในเดือนสิงหาคมเนาะเฮ้ย
จะพากบไปเล่นทะเล
โอ้ย
ล่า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 
เอาละพี่น้อง
ลาแล้วนะอ๋อแล้วเอาบนสิบนสิบแล้วเพิ่งสิบ
เออแค่นี้ละพี่น้องมันอันนี้แหละว่าบ่ฮู้เรื่องแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ